Jean. Hello everyone. It's nice to see you again. We are starting a unit of study on health today. Are you ready? Let's talk about good hygiene.. สวัสดีข้า. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษแสนสนุกกันอีกครั้งนะคะสำหรับคาบนี้เป็นคาบแรกของหน่วยการเรียนรู้สุขภาพหรือ health การดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ER นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะน้องๆเพราะคงไม่มีน้องๆคนไหนอยากเจ็บป่วยใช่ไหมล่ะคะในคาบเรียนแรกนี้เราจะไปพูดถึงการดูแลรักษาความสะอาดเพื่อสุขอ,อนามัยที่ดีกันค่ะ Let's start with our vocabulary section ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสุขทอนามัยที่ดีเรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับความสะอาดกันก่อนนะคะโดยน้องๆสามารถคลิกที่ไอคอนลำโพงเพื่อฟังคำศัพท์ที่ต้องการฟังซ้ำได้ค่ะ Tidy Your room should be tidy Neat It's good to be neat and tidy. Cleanliness. Cleanliness is important for everyone. Bacteria. There are bacteria everywhere. Pimples. Teenagers often get pimples. stink skunks stink a lot clip nails i hate to clip my nails a cotton bud i use a cotton bud to clean my ears prevent taking showers prevents you from getting sick exercise children should exercise every day check up we should have a check up every year หลังจากได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำกิจกรรมเพื่อทดสอบความเข้าใจกันแล้วล่ะค่ะโดยให้น้องๆดูภาพแล้วเลือกคำตอบให้ถูกต้อง choose the correct answer หากพร้อมแล้วก็คลิกปุ่ม Activity และเลือก Nosey Flock ได้เลยค่ะ Good hygiene is so important for everyone. Let's listen to a conversation between Joy and her mother about good hygiene. มีน้องๆคนไหนเคยงองแงกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมอาบน้ำบ้างหรือเปล่าคะน้องๆทราบไหมคะว่าทำไม เราจึงต้องอาบน้ำทุกวันบทสนทนาในวันนี้จะให้คำตอบกับน้องน้องค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ Hi Mom Hi Joy You should go and take a shower You shouldn't stay in your school uniform all day But I took a shower this morning I don't need to take a shower now I'm not dirty Cleanliness is important to everyone. You should look neat and tidy all the time. How many times should I take a shower in one day? You should shower twice a day. That's only for people who stink. No, it isn't. Showering twice a day prevents you from stinking. Showering washes away bacteria that might be on your body. Okay, Mom. I should go and take a เห็นไหมล่ะคะน้องๆการอาบน้ำนั้นนอกจากจะช่วยให้เราไม่มีกลิ่นตัวแล้วยังช่วยให้เราปลอดภัยจากแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆอีกด้วยใครที่เคยงอแงไม่ยอมอาบน้ำก็เปลี่ยนพฤติกรรมมาอาบน้ำอย่างสม่ำเสมอกันได้แล้วนะคะว่าแต่นอกจากการอาบน้ำแล้วยังมีการรักษาความสะอาดอะไรอีกบ้างนะ ที่น้องๆสามารถดูแลตัวเองได้โดยง่ายไปติดตามกับบทสนทนาที่สองกันเลยค่ะ Let's listen <S Joy you should wash your face Why I took a shower this morning How many times should I wash my face a day You should wash your face after you go out to play It prevents you from getting pimples Did you clip your nails Yes, I did last month. No, Joy. How often should I clip my nails? You should clip your nails every week. You shouldn't have long nails. Long, dirty nails don't look clean and tidy. Did you clean your ears? Yes, I did. I use cotton buds to clean my ears. Everyone should look after themselves. Good hygiene is very important. หลังจากที่น้องๆได้ทราบถึงวิธีการที่ควรดูแลความสะอาดของตอนเองแล้วน้องๆจำได้ไหมคะว่าแม่ของจอยใช้รูปประโยคในการแนะนำให้จอยดูแลความสะอาดอย่างไรบ้างเราไปเรียนรู้วิธีการใช้รูปประโยคเพื่อแนะนำกันค่ะในช่วง Let's study. หากเราต้องการแนะนำผู้อื่นว่าควรทำสิ่งใดนั้นง่ายมากๆเลยละคะ่ะเพียงแค่น้องๆขึ้นต้นประโยคด้วย you should แล้วตามด้วยสิ่งที่เราต้องการแนะนำให้ผู้อื่นทำเช่น you should shower twice a day อีกตัวอย่างนะคะ you should clip your nails every week น้องๆจะสังเกตเห็นว่าตัวอย่างทั้งสองประโยคนั้น มีคำแสดงความถี่ที่ต้องทำต่อท้ายประโยคด้วยเช่น twice a day และ every week ซึ่งหากน้องๆต้องการบอกความบ่อยหรือความถี่ของสิ่งที่ควรทำ <c oughs> ก็สามารถเพิ่มคำแสดงความถี่ลงไปท้ายสิ่งที่แนะนำให้ทำดังตัวอย่างได้ค่ะ <c oughs> และในทางกลับกันหากเราต้องการแนะนำผู้อื่นว่า ไม่ควรทำสิ่งใดก็เพียงแค่น้องๆขึ้นต้นประโยคด้วย you shouldn't และตามด้วยสิ่งที่เราต้องการจะบอกไม่ให้ผู้อื่นทำค่ะเช่น you shouldn't have long nails หรืออีกตัวอย่างเช่น you shouldn't stay in your school uniform all day และแน่นอนว่าหากมีใครแนะนำให้เราทำอะไรก็ตามที่เป็นกิจวัตรซึ่งควรทำเรามักจะถามกลับไปเสมอว่าเราต้องทำสิ่งที่แนะนำนั้นกี่ครั้งกันละ่ะหรือต้องทำบ่อยแค่ไหนโดยเราสามารถถามความบ่อยนั้นว่า how many times should I และตามด้วยสิ่งที่ต้องทำค่ะไปดูตัวอย่างกันค่ะ how many times should I take a shower in one day You should shower twice a day นอกจากการใช้ how many times แล้วเรายังสามารถถามความถี่ของการทำกิจกรรมได้โดยใช้รูปประโยคว่า how often should I แล้วจึงตามด้วยสิ่งที่ต้องทำเช่นกันค่ะตัวอย่างเช่น how often should I clip my nails You should clip your nails every week. Let's do a fun activity ก่อนที่จะไปพบกับบทอ่านสั้นๆเรามาทำกิจกรรมเพื่อทบทวนคำศัพท์ที่ได้เรียนกันในวันนี้ก่อนค่ะโดยให้น้องๆฟังเสียงแล้วเลือกคำศัพท์ที่ถูกต้องค่ะ Listen and choose the correct answer ถ้าพร้อมแล้วก็คลิกปุ่ม Activity และเลือก Hungry Jelly ได้เลยค่ะ Let's read a passage about good hygiene together. ต่อไปเราจะมาอ่านบทอ่านเรื่องของสุขอ,อนามัยที่ดีกันนะคะว่าสุขอ,อนามัยที่ดีนั้นมีประโยชน์อย่างไรและเมืองร้อนอย่างบ้านเรานั้นต้องดูแลเรื่องความสะอาดกันขนาดไหนเราไปเริ่มอ่านพร้อมกันเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการฟังเสียงสามารถคลิกที่ไอคอนลำโพงได้ค่ะ Good h y g i Good personal hygiene becomes more important as you get older. Hygiene means being clean, neat, and tidy. It can prevent pimples and stop you from smelling bad. Good hygiene makes sure that you get sick less. Taking showers gets rid of the bad bacteria on the body. That means when you go to the doctor for checkups, you won't have to be scared of being sick. Most people have a daily routine to make sure that they are clean. Good hygiene. Showers should be taken at least once a day in cold countries. In warm countries like Thailand, Showers should be taken twice a day. This makes sure that the bad bacteria on your body is removed and that you don't get sick. We must now practice speaking English correctly. Pay attention and repeat carefully. ถึงเวลาที่น้องๆจะฝึกพูดจากบทสนทนากันแล้วค่ะ za fuk click icon สำหรับน้องๆที่ต้องการเข้าไปบันทึกเสียงของตนเองใน Sound Lab ก็คลิกเลือกจากปุ่ม Activity ด้านล่างได้เลยค่ะ You should go and take a shower. You shouldn't stay in your school uniform all day. How many times should I take a shower in one day? You should shower twice a day. Showering twice a day prevents you from stinking. Showering washes away bacteria that might be on your body. Joy, you should wash your face. How many times should I wash my face a day? You should wash your face after you go out to play. It prevents you from getting pimples. Did you clip your nails? Yes, I did last month. How often should I clip my nails? You should clip your nails every week. You shouldn't have long nails. Long, dirty nails don't look clean and tidy. So remember, everyone, Good hygiene is important. วันนี้น้องๆได้ทราบแล้วนะคะว่าการรักษาความสะอาดหรือการมีสุขอนามัยที่ดีนั้นสำคัญต่อทุกคนอย่างไรโดยเฉพาะเมืองร้อนอย่างเมืองไทยนั้นยิ่งต้องรักษาความสะอาดของตนเองให้มากเพื่อไม่ให้เราเจ็บป่วยนะคะอย่าลืมรักษาความสะอาดและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะน้องๆ See you again next time. Bye. Thank you.